นิทาน สามดี อนิเมชั่นเรื่องนี้เขียนขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผีเจ้าสาว มะลิหญิงสาวผู้เฝ้ารอเจ้าบ่าวมาแต่งงานแต่เจ้าบ่าวกลับหนีหายไปพร้อมหญิงอื่นทิ้งให้เจ้าสาวใส่ชุดแดงรอเก้อด้วยความเสียใจมะลิจึงตัดสินใจจบชีวิตตัวเองจากโลกนี้ไป
มะลิเอ๊ย ลูกไม่น่าคิดสั้นอย่างนี้เลย
หนึ่งเดือนต่อมาเพ็ญแขแม่ของมะลิก็ย้ายไปอยู่ที่บ้านสามีในเมืองโดยว่าจ้างให้ลุงสมคอยหมั่นมาดูบ้านให้ ได้งานสบายเลยนะครับลุงแค่มาดูบ้านก็ได้เงินเดือน
ก็ใช่นะสิ งานแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะ
ถ้าผมเป็นพี่เพ็ญแขผมขายไปเลยดีกว่าไหนๆก็ไปอยู่ที่อื่นแล้ว
คนเราความคิดไม่เหมือนกัน บ้านที่เคยอยู่มานานก็เป็นเรื่องยากที่จะทำใจขายทิ้งไป
ก็ใช่อยู่ครับแล้วลุงต้องมาดูทุกวันหรือเปล่าครับ
ใช่แล้ว ข้ามาทุกวัน มาเดินออกกำลังกายด้วยไง
อ๋อครับ แล้วลุงเคยเจออะไรที่บ้านนี้ไหมครับ
ก็เจอบ้านไง เจอทุกวัน
ผมไม่ได้หมายความแบบนั้นครับแบบว่าเจออย่างอื่นนะลุง
แล้วจะให้ข้าเจออะไร มาดูบ้านก็ต้องเจอบ้านสิ
เจอผีไงลุง
อ๋อ ไม่เจอหรอก แต่ถ้ามาตอนมืดก็ไม่แน่เนาะ เอ็งอยากมาดูไหมล่ะ
ไม่ครับลุงงั้นผมไปก่อนนะครับ
โอเค
ในทุกเย็นลุงสมก็จะมาเปิดไฟหน้าบ้านเอาไว้เพื่อป้องกันขโมยขึ้นบ้านและในตอนเช้าก็จะมาปิด
เปิดไฟไว้มันก็กันได้แค่คนดีในความเป็นจริงแล้วต่อให้ป้องกันไว้ดีแค่ไหนถ้าคนมันจะเอามันก็หาทางเอาจนได้จริงไหมครับ
เวลาประมาณหนึ่งทุ่มที่บ้านผู้ช่วยดง ผีไปยืมเงินผู้ใหญ่ก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ลูกจะไม่มีเงินไปโรงเรียน
ค่ะพี่ ยืมแค่ห้าร้อยก็พอนะ
โอเค ขณะที่โดงเดินผ่านบ้านของเพ็ญแขก็เห็นไฟหน้าบ้านดับพอดี เฮ้ยบ้านหลังนี้ไม่มีคนอยู่แล้วใครมาปิดไฟนะ โด่งคิดในใจแล้วก็รีบเดินไปบ้านผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่พี่ขอรบกวนยืมเงินสักห้าร้อยก่อนได้ไหมอ๋อได้ครับพี่เดี๋ยวผมเอามาให้นะ ขอบคุณมาก ที่รักพี่โด่งมาขอยืมเงินห้าร้อยพี่เอาให้แกนะ
จ้ะพี่
นี่ครับพี่โด่ง ขอบคุณมากผู้ใหญ่พี่สุดจริงๆไม่งั้นไม่กล้ามารบกวนเดี๋ยวพี่จะรีบหามาคืนนะ ไม่เป็นไรพี่ผมไม่รีบมีตอนไหนก็ค่อยเอามาคืน โอเคผู้ใหญ่ขอบคุณจริงๆงั้นพี่ไปก่อนครับพี่ พอเดินมาถึงบ้านของเพ็ญแขโด่งก็เห็นคนใส่ชุดสีแดงยืนอยู่หน้าบ้าน เฮ้ย นั่นมันพระพพีผีน้องมะลินี่วา เห็นเพียงไม่กี่วินาทีโด่งก็รู้ว่าอะไรเป็นอะไรจึงไม่รอช้ารีบสับขาวิ่งทันที น้องแอนผีโดนผีหลอก
จริงหรือพี่
จริงๆของแท้เลยผีน้องมะลิใส่ชุดสีแดงยืนอยู่หน้าบ้าน
อย่าพูดดัง ลูกจะได้ยิน เดี๋ยวจะกลัวเอา
โทษทีผีตกใจยังไม่หาย
แล้วผู้ใหญ่ให้ยืมเงินหรือเปล่า
ให้อยู่ผู้ใหญ่ใจดีที่สุดแล้ว
ค่ะพี่ สงสัยจะยืมน้อยเกินไป
ยืมมาเยอะก็หาคืนยากนะ
น้องพูดเล่น แค่นี้ก็พอแล้ว
ในตอนเช้าลุงสมก็มาปิดไฟหน้าบ้านเหมือนเช่นทุกวันแต่ว่าเช้านี้ไฟหน้าบ้านได้ปิดไปแล้ว
อ้าว ใครมาปิดไฟให้เนาะ
ลุงสมมองดูที่สวิตช์ไฟก็เห็นว่าสวิตช์ยังคงเปิดอยู่แต่ไฟไม่ติดจึงลองเปิดปิดดู
ก็ติดอยู่นี่ว่า สงสัยสวิตช์ปิดเปิดเริ่มจะไม่ดีแล้ว
ลุงสมกลับมาถึงบ้านโด่งก็มารออยู่แล้ว
ว่าไงผู้ช่วยดง
เมื่อคืนผมโดนผีน้องมะลิหลอกครับลุง
อ้าวจริงหรือ
จริงครับลุงผมเห็นผีน้องมะลิยืนอยู่หน้าบ้าน
แล้วเอ็งไปทำอะไรที่บ้านหลังนั้น
ผมแค่เดินผ่านไปครับลุงผมไปยืมเงินผู้ใหญ่ตน
อ๋อเอ็งไม่ได้ตาฝาดนะ
ไม่ได้ตาฝาดครับผมเห็นเต็มสองตา
ข้าไปที่บ้านหลังนั้นเช้าเย็นทุกวันทำไมไม่เห็นอะไรนะนี่ข้าก็เพิ่งมาจากบ้านหลังนั้นแหละ
แต่ผมเห็นจริงๆนะครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวคืนนี้ไปดูกันนะ
จะดีหรือครับลุง
ดีสิไปกับข้าไม่ต้องกลัวเอ็งไปชวนผู้ใหญ่กับผู้ช่วยชัยไปด้วยกันก็ได้ถ้าเจอผีหนูมะลิก็จะได้ทำพิธีสวดส่งวิญญาณให้เขาไปอยู่ที่อื่นคนในหมู่บ้านเราจะได้ไม่โดนผีหลอกเหมือนเอ็งไง
ครับลุงผมเข้าใจแล้วเดี๋ยวผมจะไปชวนผู้ใหญ่ตนกับผู้ช่วยชัย ในตอนเย็นลุงสมก็มาเปิดไฟหน้าบ้านเอาไว้
หนูมะลิเอ้ยถ้าวิญญาณเองยังอยู่ที่นี่คืนนี้ก็ออกมาด้วยนะเดี๋ยวข้าจะมาหาเอง
เวลาประมาณสามทุ่มพวกลุงสมก็มาที่บ้านของมะลิ
เดี๋ยวข้าจะท่องคาถาเรียกวิญญาณหนูมะลิมานะ
จัดไปครับลุง
โอมสหมะยังวิญญาณหาตาเนถ้าวิญญาณหนูมะลิยังอยู่ที่บ้านหลังนี้ก็ขอให้ปรากฏร่างออกมาด้วยเถิด
คาถาจบลงก็มีลมพัดมาไฟหน้าบ้านก็ดับลง เฮ้ยทำไมไฟดับเพื่อนไม่รู้สิ
จะมาก็มาดีๆอย่ามาแกล้งปิดไฟเล่นอย่างนี้
ลุงสมพูดจบไฟหน้าบ้านก็ติดขึ้นมา สุดยอดจริงลุงพูดทีเดียวไฟติดเลยพ่อตาข้าสุดยอดอยู่แล้วเพื่อนทันใดนั้นผีเจ้าสาวก็เผยร่างออกมา พระพพีผีมาแล้วลุง
จะตกใจไปทำไมก็ข้าเรียกเขามาเอง
อ๋อโทษทีผมก็ลืมไป
ลุงเรียกหนูมาทำไมคะ
ก็ไม่มีอะไรมากหรอกลุงอยากให้หนูไปอยู่ที่อื่นได้แล้วไม่อยากให้หนูมาจมปักอยู่ที่บ้านหลังนี้ผู้ชายที่ไม่ดีก็ควรลืมมันไปไม่งั้นวิญญาณหนูก็จะไม่มีวันได้เป็นสุข
หนูอยากรอเขาอยู่ที่นี่
น้องมะลิไม่ต้องรอแล้วพี่ได้ยินข่าวมาเมื่อสองวันก่อนว่าเจ้าบ่าวคนที่นอกใจน้องเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตแล้วนะ
จริงหรือคะผู้ใหญ่
จริงครับผู้ชายที่ไม่รักษาสัญญาก็สมควรโดนแบบนั้นอยู่แล้ว เรื่องจริงเลยน้องพี่ก็ได้ยินข่าวมาเหมือนกัน
งั้นหนูก็ไม่มีเรื่องค้างคาใจแล้ว
แล้วลุงสมก็ท่องคาถาส่งดวงวิญญาณผีเจ้าสาวให้ไปอยู่ในภพภูมิที่ดี
ขอให้หนูไป สู่ภพภูมิที่ดี ตายไปเป็นผีอย่ามีเรื่องห่วงใด เมื่อในชาตินี้รักไม่เป็นดังหมายเจ้าบ่าวนอกใจมีคนใหม่มาแท น ผิดคำสัญญาว่าจะมาแต่งงานสุดท้ายก็ปันหัวใจเป็นอื่น ไม่มาตามนัดช้ำใจสุดเปืนทนความกล้ำกลืนจนใจสลายและสุดท้ายก็ต้องลาโลกหนีความเศร้าโศกหนีความอับอายตายไปเป็นผียังไม่ยอมตัดใจ วันนี้จงไป สู่ภพภูมิที่ดี ไป แยกย้ายกันกลับบ้านไปนอน
ครับลุง
ครับพ่อ
ขอขอบพระคุณที่รับชมจนจบนะครับ ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไป ขอขอบคุณและสวัสดีครับ